สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้กับผมหมอกฤษณ์Surelyเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาดูกันนะฮะว่าคนที่เกิดในเดือนกันยายนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินเรื่องของอุปสรรคความรักอะไรต่างๆนะครับ ครึ่งปีหลังของคนที่เกิดในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีนะครับ คุณจะร้อนรนกระวนกระวายบางทีบางครั้งใจร้อนวู่วามทำให้เสียงานใหญ่ได้นะครับ ทั้งที่ภาวะทางด้านการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เพราะความใจร้อนความวู่วามขาดเหตุขาดผล บางทีบางครั้งมุ่งมั่นที่จะเอาแต่ชนะหรือว่ามุ่งมั่นที่จะเอาแต่ได้ถ่ายเดียวจะเกิดปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจตามมาทำให้คนที่เกิดในเดือนกันยายนเนี่ยมักจะสร้างศัตรูได้โดยที่ไม่ได้ทันได้ระวังตัว บางทีบางครั้งเนี่ยคำพูดคำจาบางสิ่งบางอย่าง ที่พูดออกไปโดยไม่ทันได้คิดจะก่อเกิดให้เกิดศัตรูและที่สำคัญศัตรูคนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ เพราะนั้นพูดง่ายๆเลยว่าในช่วงครึ่งปีหลังคนที่เกิดในเดือนกันยายนต้องระมัดระวังคำพูดคำจาระมัดระวังเรื่องอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีนะครับ ถือได้ว่าคนที่เกิดในเดือนกันยายนในช่วงครึ่งปีหลังดวงยังดีอยู่นะฮะยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในเรื่องของสายงานที่ทำแต่คุณจะลังเลคุณจะไม่มั่นใจเหมือนก่อนที่ผ่านมา อันนั้นเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์ที่คุณเองไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าคนรอบข้างคุณคิดยังไง อันเป็นผลเกิดมาจากคำพูดคำจาของคุณนั่นเอง เพราะจากอารมณ์ของคุณที่ร้อนรุนแรงนะครับ แล้วก็คุณเป็นคนโมโหร้ายบางทีบางครั้งเนี่ย ฟุดฟัดบางทีปั้งเดียวยิงคนอื่นเขาตายติดคุกติดตารางงานการทุกอย่างก็พังพินาศไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะฮะธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจร้านทองเพชรจิวเวลรี่เครื่องเงินอะไรต่างๆ ปีนี้เนี่ยนะครับดวงของท่านดูเหมือนจะดีโดดเด่นค่อนข้างที่จะไปได้สวยในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปี 2559 นะครับแล้วก็อีกคนนึงนะฮะที่ทำธุรกิจด้านเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอทีโทรศัพท์มือถือ ปีนี้ถือว่ามาแรงทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตำรวจทหารที่อยู่ยังภาคใต้นะครับ ต้องกล่าวฝากกันไปเลยนะฮะในช่วงประมาณ 1-2 เดือนจากนี้ไปต้องระมัดระวังการประทะการต่อสู้จะเกิดขึ้น และที่สำคัญเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจะตามมานะครับเดือนมิถุนายนในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับคนที่เกิดเดือนกันยายนนะครับเดือนนี้อยู่ในภาวะที่คุณกำลังวางหมากว่าจะเอายังไงว่าจะจัดการยังไง เป็นช่วงเวลาที่คุณมีแพลนงานไว้หลายอย่าง แต่ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะตัดสินใจ ถ้าถามว่าคุณจะทำธุรกิจได้ไหมผมพูดได้เลยว่าคนที่เกิดในเดือนกันยายนในช่วงครึ่งปีหลังคุณทำได้เพราะภาวะทางการเงินของคุณโอเคมาก แต่คุณจะ ใจร้อนเกินไป คุณจะทำอะไรจนขาดความคิดก่อให้เกิดผลเสียตามมาค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงทีเดียวทำให้มีปัญหามีอุปสรรคแต่คุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือผมอยากจะแนะนำนิดนึงคนที่เกิดในเดือนกันยายน ให้หลีกเลี่ยงบุคคลผิวเนื้อดำแดงรูปร่างผอมสูง คนนี้เป็นอริกับคุณอายุใกล้เคียงกับคุณบวกลบไม่เกิน2 ปี คนลักษณะนี้เข้ามามีแต่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย เลวร้ายมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นเนี่ยห่างไกลไว้จะดีที่สุดนะครับคนที่คุณคบด้วยแล้วดีมากก็คือผู้หญิงร่างท้วมผิวขาวหน้าตาออกจีนๆนิดหนึ่งมองดูแล้วรู้สึกว่าเราอบอุ่น คนคนนั้นอายุมากกว่าคุณเขาคบคุณได้และที่สำคัญเขามอบหมายงานมอบหมายการเงินให้คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยดีเดือนกรกฎาคมสิงหาสำหรับคนที่เกิดในเดือนกันยายนนะครับกรกฎาคมสิงหาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องต่อสู้มีปัญหามีอุปสรรคแต่ถ้าคุณมีจิตใจที่พร้อมจะต่อสู้กับมันปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีผมการันตีตรงนี้ได้เลยนะครับช่วงประมาณ
Holding on, hoping you pick up your phone.
เดือนกันยาตุลาซึ่งเป็นเดือนเกิดเนี่ยนะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะเดือนกันยาตุลาบางทีบางครั้งมิตรเก่าเพื่อนเกลอที่เคยคบหาดูใจกันอยู่อาจจะแวะเวียนเข้ามาแล้วบางครั้งอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้คุณบ้างเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคนที่เกิดในเดือนกันยายนจะลังเลโอเอมีปัญหาโน่นนี่นั่นติดขัดหลายอย่างคุณจะตัดสินใจล่าช้าขึ้นนะครับเป็นผลพวงมาจากช่วง 1-2 เดือนแรกเนี่ยคุณตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยช่วงประมาณกันยาตุลาพฤศจิกา4 เดือนสุดท้ายของปี 58 คุณจะลังเลใจคุณจะตัดสินใจไม่เด็ดขาดแต่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเดือนที่ดีที่สุดของคนที่เกิดในเดือนกันยายนปี 2558 ในช่วงครึ่งปีหลังก็คือมกราคมกุมภาพันธ์ปี 59 แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าดวงไม่เลวร้ายมากนะครับถือว่าดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวในปีนี้เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีเพราะว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนและที่สำคัญคุณจะแบบ ถ้าเจออะไรที่ไม่ถูกใจคุณจะทำอะไรที่มันบางทีขาดสติขาดความยังคิดไปได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ โดย support ทางด้านการเงินของคนที่เกิดในเดือนกันยายนในช่วงครึ่งปีหลังแล้วทางด้านการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหากแม้คนที่ดวงดีก็หมายถึงว่าในช่วงนี้คุณอาจจะเสียเงินจากการซื้อบ้านใหม่ต่อเติมบ้านตกแต่งต่อเติมทาสีหรืออะไรใหม่ๆถ้าให้ดีจริงคนที่เกิดในเดือนกันยายนปีนี้ทำบุญบริจาคสร้างพวกอสังหานะครับสร้างพวกถาวรวัตถุให้กับวัดไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงพยาบาลสงฆ์สร้างกุฏิสงฆ์ศาลาโบสถ์หอฉันการ อะไรต่างๆพวกนี้ทำแล้วคุณจะโดดเด่นแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณชีวิตคุณเนี่ยจะยืนยาวและมีความสุขกับบุญที่คุณได้ทำมากๆระลึกถึงบุญบ่อยๆหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิเยอะๆนะครับแล้วคนที่เกิดในเดือนกันยายนจะผ่านพ้นโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงได้ด้วยดีผม Surely แน่นอนและวันนี้สำหรับวันนี้คนที่เกิดในเดือนกันยายนคงต้องลากันไปก่อนหากแม้ใครมีปัญหาต้องการที่จะรู้ว่าชะตาชีวิตของตัวเองจะเป็นยังไงแบบเจาะลึกกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์เดิมก็คือ 0911451591 หรือจะนัดเจอดูดวงตรวจดวงชะตากันที่บ้านเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมขอบคุณครับสวัสดีครับ